สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ สิบสอง ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ สอง เจ็ด กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า อันนี้มีเบิ้ล สี่ สี่ เด้อ สอง สอง สี่ สี่ นะ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า นะคะ สอง เจ็ด สี่ สอง สี่ เก้า เจ็ด เก้า สี่ สอง สอง สี่ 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 สอง สอง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ก็สี่เก้าเก้าสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เก้าสองสองเก้า สองเจ็ดเจ็ดสอง สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสี่สองเพื่อนๆจะเอาหกใส่ก็ได้เด้อ เอาแปดใส่ก็ได้ หกสี่สอง แปดสี่สอง เจ็ดเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้าห้า โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ